คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กันที่เกม Great Rhino Megaways กับน้องมุกคนนี้อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมเนาะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคุณผู้ชมเหมือนเดิมเนาะ โอเค
Okay.
วันนี้เราจะพาทุกคนไปซื้อฟรีสปินในเกมนี้เลยนะ ก่อนอื่นพาไปดูตารางการจ่ายก่อน ตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้สัญลักษณ์นี้คือแรดอ่าแล้วก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆของเขาตามนี้เลยนะคุณผู้ชม นี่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 อ่าตัวคูณของเกมนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบสุ่มอะคุณผู้ชมอ่ะเราลองไปลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะก่อนอื่นเริ่มซื้อฟรีสปินในราคาสองหมื่นแปดพัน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 เลยนะคุณผู้ชม ไปไปพร้อมกันเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห คือเกมนี้วัดดวงเลยนะ คือมุกอะเล่นแบบเล่นอยู่แล้วไงคุณผู้ชม คือเกมนี้สำหรับมุกแล้วอะเขาไม่ค่อยน่ารักกับมุกเท่าไหร่ แต่เอาไปลองดูนะเผื่อจะน่ารักเนอะคุณผู้ชมเนาะ เอาโอ้โหสิบฟรีสปินตัวคูณหนึ่งคุณผู้ชม โอ้โหทำยังไงให้แตกแล้วเนี่ยโห แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยอ่ะเราไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งไป โอ้โหไร้วี่แววนะคุณผู้ชมหมุนกันมาสองครั้งแล้วอะไร้วี่แววคุณผู้ชมโอ้โห คือการจ่ายของเกมนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ combo คุณผู้ชมเนาะแล้วแหละตารางตารางการจ่ายหรือแห่นะพูดผิดเขาจะเป็นเหมือนแบบสุ่ม random ให้เนี่ยข้างบนคำว่า Megaway คุณผู้ชมจะเห็นเนาะเฮ้ยอะไรเนี่ย เราพูดกันไปตั้งนานแล้วคือไม่มีอะไรมาเลยคุณผู้ชมเพิ่งบอกมาห้าสิบหกฮัลโหลอ้าวเฮ้ยแบบนี้ไม่ไหวนะมุกไม่โอเค <laughs> โอ้คุณผู้ชมอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหบวกเสือมาสองตัวฮัลโหลคิงคองมาลูกแถวสองคิงคองโอ้โหคิงคองก็ไม่มาตายอูบวกตอระเข้มานะคุณผู้ชมไฮยีน่าเลยแถวแรกลูกอู้แถวแรกก็ไม่มีไฮยีน่ามุกอยากกรี๊ดคุณผู้ชมเราซื้อสองหมื่นแปดบวกมาหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหกได้ไงอะซื้ออีกครั้งหนึ่งไปวัดกันไปเลยนะคุณผู้ชมเนาะว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม สูตรการซื้อฟรีสปินของเราก็นี่แหละซื้อหนึ่งครั้งดูก่อนเซิร์ฟเซิร์ฟนะอ่ะกดแบบสุ่มไปเหมือนเดิมคุณผู้ชม ครั้งนี้อาจจะดีก็ได้เนาะเนาะโอ้โหเฮ้ยตัวคูณตัวคูณห้าหมุนสิบห้าครั้งเออมันต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหไฮยีน่ามาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหไฮยีน่าป่ะตัวเมื่อกี้ อ่ะไปต่อ เออครั้งเนี้ยถ้าหมุนเยอะเนี่ยเรามีเกณฑ์ว่าเราจะได้ตกคูณเยอะนะคุณผู้ชม อ้าวเนี่ยเพิ่งชมเนี่ยเงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว ไม่ได้นะบอกเลยว่าคลิปนี้ถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือไม่หมดก็เหลือน้อยเลยนะเนี่ยคูณเจ็ดไปแล้วตอนนี้ครับผมครับครับผมครับ นี่ แรดมาแล้วนี่ แรดเป็น Y นะคุณผู้ชมไปคูณแปดเออตัว K ต่อจากฟามิงโก้ลูกพี่แถวสามคู่ฟามิงโก้ไม่มาแต่บวกเป็นเสือมาแทนนะอู้ตอนนี้เผลอแป๊บเดียวเราบวกมาหนึ่งหมื่นเอ็ดแล้วนะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ไปคูณสิบเอ็ดต่อเนื่องโอ้โหรางวัล mega ครับคุณผู้ชม มันต้องอย่างนี้สิครับเออบวกมาหนึ่งหมื่นหนึ่งนะคุณผู้ชมไปกันต่อ อ่ะเงียบเงียบ เงียบแล้วเฮ้ยไม่ได้นะเหลืออีกเจ็ดครั้ง ตัวเจอือจังสละ ก๋อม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 โอ้โหพี่คองขาดแถวแรก พี่คองของเรา ห้าครั้งไป ตัวเค อย่างนั้นแหละอู้สองหมื่นสองแล้วนะเนี่ยเผลอแป๊บเดียวอะ โอ้โหรางวัลเมกาอีกแล้วครับคุณผู้ชมบวกมา แปดพันสี่ร้อย เจ๋งเจ๋งไปต่อ ปึ้มอู้เลขสิบค่ะแถวแรกเท่านั้นอะ อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชม scatter มาสามตัวแปลว่าเราจะได้ free spin เพิ่มไหมเนี่ยโอ้โหบวกไปอีกห้า free spin แน่คุณผู้ชมไป เกมนี้มันต้องมันต้องเลิศแหละคูณสิบสามไปแล้วนะตอนนี้นะ นี่คุณผู้ชมนี่เป็นจังได คูณสิบสี่ไฮยีน่าโอ้โห มาอย่างเยอะ โอ้โห บวก sensational สิคุณผู้ชม บวกมาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวขอชื่นชมความงามตอนนี้ก่อนให้เขาหมุนไปเรื่อยๆนะ โอ้โห คือเกือบไปแล้วนะคุณผู้ชมคือเกือบไม่รอดมุกคิดว่าคลิปนี้นะกำไรเราอาจจะได้นิดหน่อยแหละคุณผู้ชมเพราะว่าครั้งที่แล้วเราบาดเจ็บไป สองหมื่นแปดพัน ไงครั้งนี้ขอแบบกู้ตัวเองมาได้นี่ ถือว่าสุดยอด <laughs> บวกมา สองหมื่นเจ็ดพัน คุณผู้ชมโอ้โหเจ๋งเจ๋งเอาเป็นวายมาอีกสองตัวนะคุณผู้ชม คูณสิบหกแล้วตอนนี้ เมกาอีกแล้วโอ้โห คือเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ จริงๆแล้วโอเคนะ ไป ตริงโอ้โหเลขสิบค่ะแถวแรก ท้ายสุด ท้ายสุดและสุดท้าย เอออุ้ยเราเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ยคุณผู้ชมไอเราก็มัวแต่ดูในเกมอู้พี่คองค่ะแถวแรกอะ เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมบวกรางวัลทั้งหมดมาหกหมื่นนะโอ้โหสุดยอด ยี่สิบ free spin ของเรานะคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้ถ้าใครอยากร่วมสนุกกันที่นี่นะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้เลยคุณผู้ชมถอนเร็วถอนง่ายไม่มีเงื่อนไขเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมบ๊ายบาย